กรณีศาลฎีกาสหรัฐจะพิจารณาคดีภาษีทรัมป์นะคะ ซึ่งประเมินตอนนี้เนี่ยแนวโน้มน่าจะเป็นอย่างไร แล้วก็จะส่งผลต่อการลงทุนในตลาดหุ้นอย่างไรบ้างไหมคะ
ครับขั้นตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการไต่สวนนะครับ ซึ่ง ทีมของคุณทรัมป์เนี่ยก็ให้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ในมุมมองของ ข้อมูลข่าวสารที่ออกมาจากศาลท่านแล้วกันนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่คำตัดสินเนี่ยนะครับ ก็ โน้มเอียงไปทางที่คุณทรัมป์เนี่ยอาจจะเข้าข่ายนะครับว่ามีความ ผิดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้กฎหมายนะครับ แต่ว่าไม่ สนับสนุนในแง่ของ นโยบายด้านบริหารเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเก็บภาษีการค้านะครับ แต่เรื่องของการใช้กฎหมายตัวของ IEEPA เนี่ยไปใช้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่ามีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ตลาดคาดการณ์กันว่า ศาลฎีกาท่านเนี่ยอันนี้คือสูงสุดแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับคำตัดสินเนี่ยนะฮะจากศาลอุทธรณ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 80% เลย แต่ว่าผลการตัดสินจะออกมาจริงๆเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายไตรมาส 1หรือว่าช่วงไตรมาส 2ปีหน้านู้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นตรงนี้ก็อาจจะ
ครับ
หนุนตลาดหุ้นสหรัฐไปแล้วแหละ หรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ แต่พอระยะเวลาในการตัดสินเนี่ยอีกนานเนี่ยผมคิดว่าตลาดอาจจะเลิกมองประเด็นนี้ชั่วคราวแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาให้ความสำคัญกับเรื่องของ government shutdown เพราะว่าณวันนี้เนี่ยปิดมา 37 วัน เริ่มมีผลกระทบกับระบบเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับ อันที่สองก็คือข้อมูลไม่มีการประกาศออกมานะครับทำให้ นักเศรษฐศาสตร์ และรวมถึงคาดว่าเฟดด้วยเนี่ยน่าจะไปใช้ข้อมูลจากแหล่งอื่นนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็เริ่มมีบางแหล่งเนี่ยนะครับเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับภาคแรงงานออกมานะครับ ตัวของ Challenger Job Cut นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่ามีคนมาขอรับสวัสดิการว่างงาน เพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะฮะก็สะท้อนให้เห็นว่า ภาพรวมของตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยยังมีความ ต้องบอกว่าไม่สตรองแล้วกันแต่ยังไม่ถึงขั้นว่าจะอ่อนแอซะทีเดียวนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของ government shutdown เนี่ยอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งนะที่อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยเริ่มกังวลแล้วนะครับแล้วก็กระทบกับบรรยากาศการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่เป็นเชิงลบได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทรัมป์เนี่ยสามารถที่จะเจรจานะกับสภาและสามารถกลับมาเปิดได้เมื่อไหร่ตรงนั้นก็อาจจะเป็น sentiment เชิงบวกได้บ้างนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็คิดว่า สัญญาณที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เนี่ยนะเราเริ่มเห็น หุ้นเทคขนาดใหญ่หลายๆตัวเนี่ย มีการพักลงมานะครับหลังจากประกาศงบไตรมาส 3ซึ่งงบดีนะครับแล้วก็ outlook เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะแต่นักลงทุนเลือกที่จะ take profit นะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะหรือว่าล็อกกำไรกันนะครับระหว่างรอดูปัจจัยที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี หรือว่าอาจจะเป็นภาพเรื่องของการปรับ position แล้วนะครับเพื่อเตรียมที่จะทำ asset rotation กันในปีหน้าก็เลยทำให้เริ่มมีแรงเทคออกมาในหุ้นเทคขนาดใหญ่สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ครับเราก็ลงทั้งสหรัฐทั้งยุโรปเลยนะครับ แล้วอย่าง Asset allocation rotate ไปกลุ่มไหนยังไง จับจังหวะการลงทุนยังไงดีครับ ในช่วงนี้รวมถึงของหุ้นแนะนำจากทางหยวนต้าด้วยครับ
ครับเราเห็นว่าตอนนี้เนี่ยคือ เริ่มมีการแบบเหมือนค่อยๆปิดสวิตช์นะครับเป็น risk off มากขึ้นนะฮะทองคำเองก็พักนะครับ ตัวของ Digital Asset ก็พักนะครับเงินไปไหนเนี่ยก็คือเราเริ่มเห็น bond yield เนี่ยพักตัวลงมาแสดงว่า ราคาพันธบัตรเนี่ยขยับขึ้นนะครับก็แปลว่าเงินเนี่ยอาจจะเข้าไปหา safe haven ที่เป็นตัวของพวกตราสารหนี้นะครับส่วนหุ้นแนะนำเนี่ย วันนี้เราก็เลือกเป็นกลุ่มที่เป็น defensive นะครับเราเลือกในตัวของ GULF มานะครับเพราะว่า GULF เองเนี่ยรายงานกำไรไตรมาส 3 ก็ออกมาดีเหมือนที่ตลาดคาดนะครับโต 3% Q on Q แล้วก็ 30% Year on Year อยู่ที่ 7.3 พันล้านบาทนะครับไตรมาส 4 เนี่ยเรายังเชื่อว่ามีโมเมนตัมที่ดีต่อเนื่องนะครับยังเห็นภาพการเติบโตแบบ year on year แต่ที่น่าสนใจก็คือ GULF เนี่ยถือ Advance นะครับ
ครับ
40.4% ตอนนี้ Market Cap ในส่วนของ Advance เนี่ยแฝงอยู่ในตัว GULF เนี่ยดูเป็นราคาหุ้นแล้วกันจะได้ง่ายนะครับ GULF เนี่ยอยู่ 44 บาท 25 สตางค์เป็นส่วนของ Advance เนี่ย 25.2 บาท คือเกินครึ่งของ Market Cap ของ GULF แล้วนะครับ Market Cap ของ Advance ที่ GULF ถือเนี่ยมันเกินครึ่งของตัวเขาเองทั้งนั้นที่ รายได้และกำไรเนี่ยยังมาจากตัวของธุรกิจหลักของเขาอยู่เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าราคาหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะ ฟื้นตัวนะครับแล้วก็ กลับไปเคลื่อนไหวตามตัวของ Advance นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คนอาจจะรอดูเรื่องผลประกอบการพองบออกมาแล้วเนี่ย Advance ทำ new high ไปแล้วนะครับราคา GULF ยังอยู่ในโซนด้านล่างเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น story ในการเทรดนะครับที่ทำให้ราคา GULF เนี่ยขยับขึ้นมาได้เรามองแนวต้านอยู่ที่ประมาณสัก46 บาทนะครับ